yo ha zo ha ga zo ha zo ha o mo zo ha zo ha de zi la koi yo hang yo ha i ba pian yau de a zimi ne na a di ha ga zo mi yon zo g ma mi a di hang gao mi ne i ba pian ne lou me so ma yi su le a di hang gao mi ne a yo la ya ho ta de zi lou me ye so mi ye a di hang gao mi ne ye so mi ye na di han e jo ne cho ba lu me ตอนนั้ม si ีิอะไรทีไม่ะ้โา how 我们搞乱，โน่ต้องจูจงกรตนนอีาอยู่ยู่กันนะอยู่ๆอยเพียนอะล่ะฉันอยากจะพูดถึงการให้อภัยตัวเองชีวิตของบางคนอะให้อภัยตัวเองไม่ได้และไปฆ่าตัวตายก็มีนะ บัญทีชีวิตเราอาจจะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นแม้กระทั่งเราอาจจะทําผิดชีวิตเราผิดพลาดแล้วก็กลับมาโทษตัวเองถ้าคุณยังโทษตัวเองอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะคุณให้อาภัยตัวเองไม่ได้อะโหลอ่ะเ่ยนิวอ่ะถ้าเดี๋ยวสิาคุย aˬ dui ʼa nahe maˬ noeˬ taˬ˗eu jeˬ pyeu la maˬ noeˬ taˬ˗eu zeˬ pyeu la ˗aw neh lehˬ-i aˬ lehˬ-i aw neh yawˬ haa zawˬ ha iˬ ba taˬ de ma ma di nia naw kʼaw siˬ nya siˬ nya-eh lehˬ-i meh leh tsah lehˬi maw ˗eu deh ̭ leh maw˗eu m leh maw̭˗eu tsaw a maˬ tsaw a naw neh ma noe hei ma noeˬ mow eu djiˬ pyeu la ngeh nau naw neh laˆ leh laˆ tsa euˬ lah a

안놀나 하면, 안놀 놈도 안 걸음 하러. 미래 진짜래. 아들한 미소만 해야지 개야. 미래 도나 하면 랄, 만날 하. 미래는 탈자 애 시점이 랄, 점이. 미래, 뭐 차별. 아까 미래 아들 일반 학교 랄, 일반 학교. 아 집민래, 가우민래. 유식가리 아들 한번 래가, 유학, 유학 유학 가. 왜 래? 태자오 상해루 와, 해야 파이 두 엔. ให้ลกตัวเองเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่่าไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่เรารู้ว่าพระเจ้ารักคุณและพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่าลกตัวเองให้อภัยตัวเองให้ได้ถือไม่ว่าเหตุการณ์้ลยแรงที่ไม่คาดคิดไม่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเรา จะทำผิดพลาดคันยิ่งใหญ่ก็าตามพระเจ้ารักคุณให้อภัยคุณและเราต้องรักตัวเองและให้อภัยตัวเองนะฉันอยากจะบอกว่าอย่าที่หนึ่งพระเจ้ารักคุณคำว่ารักคันเดียวที่ให้อภัยคุณทนันทันที่มนุษย์ไม่ฟังคานของพระเจ้า,ห,า,าหักหลามพระเจ้าต่อตามพระเจ้า เมื่อมาสตานที่เขาทานแต่พระเจ้าสุดท้ายแล้วเขารักเราตากเราไม่ขาดเราเป็นใส่เลือดพระเจ้าแา่ไม่ขาดสุดท้ายพระเจ้าก็โยษโบัตด้วยชีวิตสิ้นสุขบไนไม้กางเขนยอนตายแทนเพื่อมนุษย์คันว่ารักคันเดียวถ้าพระเยซูไม่ยอมมาตายแทนบไนไม้กางเขน เราไม่มีทางรอดแน่นอนชีวิตต้องชดใช้ชีวิตเพราะแรกมีแค่อารตบัเพอาจจะไม่เน่เก่าม่เน่ตัวน้าเก่าและเอลจจอ์อติธรมีเส้อสมาเราจะเรียนรู้ความรักจากพระเจ้ามาต้องรักตัวเองให้เป็นนะใครๆหลายหลยคนนะ่ะในชีวิตโบโล,โลไใบนะี้ให้อภัยตัวเองไม่ได้ไปฆ่าต,ตัวตายก็มี ให้อภัยตัวเองไม่ได้ชีวิตติดยาติยาบ้ากม็มีนะคดเคลียรเตี๋อย่าเราอะ่ะไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นและพระเจ้าก็เลยบอกว่าล้าตัวเองถ้าล้าตัวเองเราไม่ทำร้ายตัวเองต้องให้อภัยตัวเองให้ได้นะ

น้องอ่จทัอีบาบิเนลยูฮารูฮาอีกาบิเนลู่ฮารูฮาปีกลม่เนะปกจรอะตองจบกออะตัวฮะจีูฮะรูฮาอีกาบิเนเนี่ยแลม่เามทัเดอัล้ชมเนี่ยอะตัฮะเดสละกอ่จ้าอีบาปิเนจะม่ยอจอกอเราจะมาเรียนรู้ให้อภัยให้เป็นบเรียนกับพระเยซูระเจ้าพระบิดา พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูพระบิดาของเราให้อภัยเราเพราะคําว่ารักคนเดียวฉะนั้นเราต้องรักตัวเอง,เร,อง,เ,องเราต้องไปเรียนรู้จากพระเจ้าว,ว่ารักมาเป็นยังไงคําว่ารักคนเดียวพระเจ้าให้อภัยเราถ้าเราลักตัวเองเราต้องให้อภัยตัวเองโนอยู่ขามืออยู่ข้ากันฮะโนอยู่ข้าอยู่ห้อีบาเพียวอัตรโนะอยู่ฮอด้วยกงนี้โนอยู่าอยู่ข้างอีบะเพียวเนี่ยช่วเพียว ฉันอยากจะให้ทุกคนฟังคาเทศนาวันนี้ฉันอยากจะหนุนใจทุกคนว่าถ้าเราลักตัวเองก็ต้องให้อภัยตัวเองได้ถ้าเราให้อภัยตัวเองได้ก็ต้องให้อภัยคนอื่นได้นะถ้าเจ้าสองให้เรารู้และเราเรียมแบบพระเจ้าพระเจ้าให้อภัยเราด้วยคําว่ารักเราต้องให้อภัยตัวเองเพราะด้วยรักความรัก นะกาจีนหนึ่ใบ票โนมาตัวกาจีนเนอโนโยฮายอยฮายใบ票เดมีเย่างกาบัตรเนอโนอยฮามัตัวโยฮานุ่หมีอย่าน้องกาถ้ามีเนอยายโยฮายอเพียะอะชอโนฮายโยฮางเดจิังไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองคุณว่าร้ายแรงชั่วร้ายแค่ไหนก็ตามอย่าไปแคร์สายตาคนอื่นเขานะชีวิตน่ะ ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยผิดพลาดถ้าเราพลาดไปเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่มีใครอยากให้เจอแบบนั้นกับชีวิตตัวเองเหรอกนะไม่มีใครกระหนกให้มาเจอชีวิตที่แย่ๆไราแลนที่สถานการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่มาเกิดขึ้นอะ่ะเราอย่าไปโทษตัวเองต้องให้อภัยตัวเองก่อนถึงเรา จะรักตัวเองให้ได้อะไรไม่ว่าสายตาคนอื่นเขาจะมองคุณยังไงก็ทันช่างมันเถอะช่างเขาเถอะเราต้องให้อภัยตัวเองได้ก่อนนะฉันอยากจะหนุนใจว่าถ้าเรารักตัวเองต้องให้อภัยตัวเองพระเจ้าให้อภัยเราเพราะรักคนเดียวถ้าเรารักตัวเองเราต้องให้อภัยตัวเองเป็นนอกจากนั้นถ้าเราให้อภัยตัวเองเป็นแล้วเราก็ต้องโยโทกให้อภัยคนอื่นได้ ท,ท, ismo, ทั้งท่านที่เขามาทําผิดเราอ่ะมาสาไลเราอ่ะเขาจะมอยังไงก็ตามเถอะนะพระเจ้าสองให้เรารู้ว่าถึงแม้ว่าคุณจะชั่วเราจะชั่วแค่ไหนพระเจ้ารักให้อภัยเราอ่ะนะคะอ่ะที่ว่าอยู่๋ยวดกหัวมีอ่ะเดี๋ห้เราอีบ้าผิวมาเลยอนนั้นชื่อไม่ได้อ่ะที่วอ่ะอย่าอย่าอีบ้าผิวอีบ้าผิวอีบ้าผิวโน่นงงกันนะอยู่าอย่างงกันนะ 对，有哈有哈是哈大大一沓子，对、oh uh e。哎、e e e no no no，那村民呢？刚才隔壁那那蛮牛哥隔壁啦，蛮牛哥家来呀冇？哎，那村民呢？侬有哈有哈搞？村民呢一百一便宜呀？哪个比你冇呢？米些农搞咩？侬有哈有哈搞？侬有哈有哈搞那阿穷人家咩？侬有哈有哈一百便宜那阿穷个一百便宜人家咩？对。哎，那村民呢？米些阿地方咩呢啊？阿叫嘞？搞子。 มีอเดินสูก่าพระเจ้าร้านเราก่อนเดเราต้องเรียนแบบพระเจ้ารักตัวเองและรักคนข้างบ้านรักคนไกลตัวถ้าเรารักเป็นเราต้องให้อภัยเป็นนะพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่าให้อภัยให้อภัยเราจะเรียนรู้จากพระเจ้าให้อภัย ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ไปเลื okay mm ่อยๆอย่าตักโจกุเลยมาการให้อภัยเดเมียนหอม่ก็ไม่มีองิน้รบ้าเปลี่ยนไหย่้อยบ้าเปลี่ยนยอบๆเมียน้องงันหม